วิกกี้ค่ะ come on สิคะดูชีอยากเล่นชีก็จะของมาวางให้พี่พิมพ์อย่างนี้แหละค่ะ พอเราไม่สนใจชีก็จะนั่งอย่างนี้แหละ ตัวนี้ก็อยากจะแย่งของเขา
The family downstairs, they're really great. They've been teaching us how to make different local foods and how to really stretch our money.
พอเราจะจับก็จะไม่ให้จับนะ ชีไปแล้วค่ะ
Down there or just keep it limited?
เอามาวางอีกแล้วชีก็จะมาวางให้พี่พิมพ์อย่างนี้แหละค่ะ ชีก็จะมาวางให้ แล้วชีจะไปนั่งรอ Sit down sit อ้าว sit sit down good girl มาก go I go there วิกกี้ over there ลูกวิกกี้ Hey
Kids always have a good time, and so do we.
วิกกี้ you on Socialcam Sometimes ชีจะเบลอนิดหน่อยค่ะ เล่นเยอะเกิน ค่ะ go นี่ค่ะ นี่คือการเล่นของนางวิกกี้ค่ะ ทุกวันค่ะ twenty-four seven ค่ะ ชีจะแบบว่า เห็นไหมพอเราจะจับชีก็จะไม่ให้
You talking to somebody or what?
No, I talk to Socialcam. Take video on Vicky. Oh, Vicky ลู
Indoors.
ซูซูคิโอ้ยบันน้อยบันน้อยเอ้ยบันน้อยเอ้ยโอ้ยแต่ละ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็นั่งรอค่ะ จ้องจะแย่งของเล่นเขา Go get your toy, Rosie. Rosie, how are you? Rosie, Rosie. โอ้โอมาแล้วค่ะ วิกกี้มา bring your toy ลูก วิกกี้ come on. It's your toy. Give me your toy. Give me your toy. Go, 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 go. โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็พามาให้ดูน้องหมาแล้วนะคะ โรซี่นะคะ โรซี่ค่ะ วันนี้จะไม่เห็นพี่พิมพ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night. Have a good Thursday ค่ะ บ๊ายบายเออน่ากลัววิกกี้น่ากลัวไหมบ๊ายบายกับวิกกี้ วิกกี้บ๊ายบาย บาย โอ๊ย เล็บเท้าฉัน วิกกี้บ๊ายบายกัน